ตรงนี้คือท่าเรือดาวก่อประเทศเดนมาร์กนะคะ เป็นท่าเรือที่คนเดนมาร์กนิยมมา พักผ่อนในหน้าร้อน บางคนก็จะ มานอนค้างคืนในเรือ บางคนก็จะ พาครอบครัวมาสังสรรค์มา ทานข้าวมาดื่ม ร่วมกัน ถือว่าเป็นบ้านหลังหนึ่ง สำหรับใช้ในยามพักผ่อนได้เลยทีเดียวค่ะ เดนมาร์กเองก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่นะคะ อย่างเช่น พวกที่เป็นทางน้ำหรือจะ ในป่า และก็ยังมีกิจกรรมหลายอย่างที่ในฤดูร้อนเขานิยมจะทำกัน อย่างเช่นการไปตั้งแคมป์ หรือว่าการล่องเรือ หรือยังมีอีกหลายสถานที่ที่เขาจัดเป็นกิจกรรม adventure สำหรับคนทั่วไป ซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ คนที่นี่เขาจะสามารถที่จะทำกิจกรรมได้แค่ในช่วงฤดูร้อนประมาณมิถุนากรกฎาสิงหานะคะ ถ้านอกจากนั้นแล้วก็คืออากาศจะหนาวเย็นตลอดทั้งปี การที่จะออกมาทำกิจกรรม outdoor นี้ก็จะเป็นเรื่องยาก ถ้าเทียบกับเมืองไทยแล้วนี่เมืองไทยเรานี่สามารถที่จะท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลย เพราะว่าอากาศของเมืองไทยนี่จะมีความอบอุ่น ถ้าจะเที่ยวทางน้ำก็มีหลากหลายกิจกรรมที่เราสามารถที่จะทำได้ อย่างเช่นการดำน้ำไปดูปะการัง หรือการ เที่ยวชมเกาะต่างๆ ซึ่งมีอยู่หลากหลาย โดยเฉพาะทางภาคใต้ของเมืองไทย ถ้าเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับภูเขา ก็มีการปีนเขากิจกรรม adventure หรือการไปชมถ้ำที่สวยงาม แต่ที่เดนมาร์กเขาจะไม่มีภูเขาสูง เขาจะมีแค่เป็นเนินหญ้า เตี้ยๆ ซึ่งส่วนมากเขาก็จะใช้ในการเลี้ยงสัตว์ ไม่ได้จัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสักเท่าไหร่ ส่วนการท่องเที่ยวทางน้ำเขาก็จะทำแค่ในช่วงสั้นๆ 2-3 เดือนแค่นั้น เพราะว่าถ้านอกเหนือจากนั้นอากาศจะมีความหนาวเย็นตลอด โดยเฉพาะในหน้าหนาว บริเวณทะเลสาบหรือบริเวณที่เป็นน้ำนี่จะ ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง ซึ่งไม่สามารถที่จะท่องเที่ยวได้เลย แต่ถึงยังไงก็ตามคนเดนมาร์กเขาก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ การหยุดพักผ่อนในฤดูร้อน ใน1ปีเขาจะต้องไปพักผ่อน ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือว่าจะเดินทางออกนอกประเทศก็ตาม เพราะว่า รัฐบาลก็จะให้โอกาสในการหยุด ลาพักร้อน และก็มีเงินสำหรับ ที่จะให้เป็นสวัสดิการในการ ใช้ในการไปเที่ยวพักผ่อน จะเห็นว่าทุกๆปีเราก็จะเห็นชาวเดนมาร์กหรือว่าประเทศ ทางแถบยุโรปเขาก็จะเดินทางกันไปเที่ยวประเทศไทยพร้อมครอบครัวแล้ว พอดีมันจะเป็นช่วงที่โรงเรียนหยุดเรียนพอดี ในช่วงซัมเมอร์ ก็เป็นโอกาสที่เด็กๆจะได้อยู่ร่วมกับครอบครัวค่ะ ในมุมมองของฝรั่งนี้การที่เขาได้มีเวลาหยุดปีละหนึ่งครั้งนี้ ถือว่ามีความสำคัญนะคะ เพราะเวลาที่เขาทำงานนี่เขาทำงานจริงๆทำงาน แบบซีเรียสมาก แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อน เพราะฉะนั้นถ้าพักก็คือเขาจะพักจริงๆ แต่ในมุมมองของคนไทยแล้วเราจะไม่คิดแบบนั้น คือเราจะคิดว่าเราทำงานหาเงิน ให้พอมีเงินใช้พอเก็บซะก่อนที่เหลือก็คือถึงจะไปท่องเที่ยวได้ และส่วนมากเราก็คิดว่าคนที่ไปท่องเที่ยวมีโอกาสที่จะ ไปต่างประเทศปีละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งทุกปีนี่คือคนที่มีเงินเหลือใช้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยนิสัยของคนไทยเป็นคนที่ ชอบสนุกสนานไม่ซีเรียสเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องงาน เพราะฉะนั้น ถึงแม้จะทำงานไปด้วยก็สามารถที่จะ มีความสุขสังสรรค์ หรือว่า enjoy ตัวเองไปด้วยได้ตลอดเวลา แต่ในมุมมองฝรั่งเขาก็จะไม่อย่างนั้น เขาก็จะคือทำงานก็คือ ทำเที่ยวก็คือเที่ยว นี่แหละค่ะคือความที่แตกต่างกัน และถ้าเราสังเกตดูนักเรียน ฝรั่งที่เรียนจบภาคบังคับเสร็จแล้วเขาต้องต่อมหาลัยหรือว่าต่อสายอาชีพหรือต่อเฉพาะทาง พวกนี้นี่เขาจะไม่ต่อเลยนะคะ เขาก็จะหยุดพักช่วงหนึ่งก่อน เขาจะทำงานซะก่อน พอทำงานได้เงิน เขาก็จะไป ท่องเที่ยว บางคนก็ทัวร์ไปประเทศอื่นๆ ใช้เวลา1ปี2ปีก็แล้วแต่ หลังจากนั้นเขาได้รู้ตัวตนที่จริงของตัวเองว่าต้องการอะไร ต้องการที่จะเรียนต่อในสายไหน เขาถึงจะตัดสินใจมาเริ่มต้นที่จะเรียนจริงจัง ซึ่งบางทีเราจะเห็นฝรั่งที่อายุน้อยๆ 18 19 ปี ที่ไปท่องเที่ยวในประเทศไทย เราก็จะอดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ อายุเท่านี้ถ้าเป็นคนไทยก็ยังขอเงินพ่อแม่ใช้อยู่ แล้วฝรั่งพวกนี้นี่เขาเอาเงินมาจากไหนมาใช้จ่าย ต้องจ่ายค่าเครื่องแพงๆ หรือว่าค่าโรงแรมค่าท่องเที่ยว นั่นก็คือเขาทำงานหนักเหมือนกันค่ะ กว่าที่เขาจะได้เงินมาเพื่อใช้ในการท่องเที่ยว ที่ไหนที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในฝันของเพื่อนๆ ที่อยากจะลาพักร้อนไป รีแลกซ์ ให้เพื่อนๆบอกเล่ากันมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ